เบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลง จับ ของ Kang Vorakorn
เตรียมปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมาให้ชมกันแล้วค่ะสำหรับซิงเกิลแรกในชีวิตของเดอะสตาร์คนล่าสุด Kang Vorakorn ในเพลงที่มีชื่อว่าจับเพลงแดนซ์สนุกๆในสไตล์ของหนุ่มกั้ง ซึ่งหลายคนอาจจะได้ฟังเพลงนี้กันไปแล้ว และเชื่อว่าต้องขยับตามไปกับเขาแน่นอนค่ะ รวมถึงมิวสิกวิดีโอที่แอบปล่อยทีเซอร์ออกมาให้แฟนๆได้ลุ้นกัน เรียกว่าแซ่บไม่เบาค่ะ เพราะงานนี้หนุ่มกั้งตั้งใจทำเต็มที่ทั้งร้องทั้งเต้น ที่แอบไปฟิตซ้อมกันมาเป็นเดือนๆเลยละค่ะ
เพลงกั้งนะครับเพลงจับครับผมก็หลายคนก็อาจจะได้ฟังแล้วนะครับก็วันนี้ก็มาถ่าย MV ครับผมก็เป็น MV ของซิงเกิลนี้ซิงเกิลจับนะครับก็ตื่นเต้นมากครับแล้วก็สนุกมากครับผม
เพลงจับเป็นเพลงสไตล์ป๊อปแดนซ์ที่ชวนให้หลายต่อหลายคนอดไม่ได้ที่จะโยกตาม ฟังจากชื่อเพลงแล้วอย่าเพิ่งคิดกันไปไกลนะคะ งานนี้หนุ่มกั้งเขาแค่อยากที่จะจับหัวใจของสาวๆเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานที่ตั้งใจมากๆกับเพลงนี้ รับรองว่าใครได้ชมภาพนี้แล้ว คงจะอยากโดนหนุ่มกั้งจับแน่นอนค่ะ
เพลงก็เพิ่งปล่อยไปนะครับผมก็ตื่นเต้นมากครับว่าว่าคนจะชอบไหมแล้วก็เอ่ออย่างน้อยก็อยากให้ทุกคนฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่าเออมีความสุข แล้วก็ฟังแล้วสนุกอะอย่างน้อยให้แบบว่าโยกตามนิดนึงก็เราก็ดีใจแล้วครับก็คาดหวังขนาดไหนก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับเพลงที่กั้งได้ทำเต็มที่เท่านั้นครับ ฝากติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ฟังได้แล้วนะครับ ซิงเกิลจับซิงเกิลแรกของกั้งนะครับ แล้วก็ MV ฮะ MV ที่วันนี้กั้งถ่ายครับผมก็เป็น MV ที่ MV แรกของกั้งแล้วก็น่าตื่นเต้นมากๆ อยากให้ทุกคนได้ดู แล้วก็วิเคราะห์ดูว่ามันแปลว่าอะไรกับคำว่าจับครับผม